โอ้ย ละน้อย ละว่าเดือนเอ้ยละจังว่าเดือนสิบเอ็ดสิบสองสิ้น ลมหนาวมาพัดวีเวียง ใกล้เดือนสามเดือนสี่บุญเขาจี้มาหอดแล้วไว้ลมตอง แม่ลาผ่านไป ขาลมตอง แม่ลาผ่านไป โอ้ยเด้น้อย น้อ โอ้ย น้อ แล้วล่ะเพิ่นว่าคนเฮานี่ทุกอยู่ในขันห้างอลงมาขันสี ดินลมไฟและน้ำมันรวมเข้าใส่กายขันห้าตั้งใส่ลายรู้ปากขันโทเวทนาสงสารบ่เที่ยงตรงขะลงคอยลมบ่อยๆพัดไปเผายามหนาวมาเจียกขี้เท่า ลูกฝิงไฟตั้งแต่เช้าขันยามเท่าเจชาลาคือจังป่าไตขอนหนองขอนเอ้ยน้ำมันขาดพญาติเกิดขึ้นแล้วแนวแก่กะบ่หาย คนทั้งหลายลืมความเบาพระองค์เฮาพ้นเทศว่า ละว่ากุศลธรรมาอกุศลวานีดีชั่วกะทอกัน กุศลอกุศลวานั้นมันเป็นคู่กับชีวิตอานิจจังวัฏสังขาราบ่เที่ยงตรงหลานขอเว้า เฮาเกิดมาเพื่อต่อสู้ผลบุญกรรมมันดีสู้ว่ากรรมเป็นจีกะเลดกู ว่ามันมัวให้ ไงละอองมันมัวให้ ไงละอองเอ้ยโอ้ยนอ โอ้ยนอ นอ แล้วกรรมอันนี้ละพี่น้องมันสิซักจองหน้าเขาเฮาเกิดเป็นมนุษย์ไผสิดีความตายแม่นบ่มีสิหนีใดภัยพิบัติมาต้องสนองคนในทนยากมีนั่นกะลำบากทุกแห่งยากเหมือนสั่นพันเขาอยู่บ่เศร้า นอนดึกแล้วกับปันตื่นแต่เศร้าเท่าแจพ่อปันกลางหลงหนทางหนทางเมื่อสวรรค์บอนพงพ้นสอนไว้ทางหนึ่งไปตกหมอทางมันงอเป็นหอยตง ทางหนึ่งนั่นคือจังไปเผาวงบอนพระเวทสืบสร้างอยู่กลางดาวป่าไผ่ทางไปเมืองสวรรค์ก็หากอยู่ใกล้ๆคนตีว่ามันไก่แม่ใหญ่เอ๋ยไปแต่ทางมันหกดอกป่าดงนอพงใหม่ทางไปเมืองสวรรค์กะบ่ไก่กะบ่ไก่คนเที่ยวไปบ่ได้ขาดขั้นผู้ใดประมาทบ่กินบ่ทานตายไปแล้วคนกะย่านกลับเป็นผีมาหลอกเพิ่นว่าความแองน้ำหงายปีนแม่กันใด พี่พดเอ๋ยคนตายนั้นเพิ่นบอกไว้ว่ามีอยู่สามยามเพิ่นมาตายยามเช้าได้ไปสู่เมืองสวรรค์ขั้นตายยามกลางวัน สู่ท่ามกลางหน้าโลกวางสวรรค์นอสันเส ขั้นแม่นตายยามตะวันค่ายตะวันบ่ายตะวันตกหมู่ดึงไปหน้าโลกตั้งแต่โดนดอกวันแล้ว ล่ะพ่อแม่เอ๋ยเฮาเกิดมานั้นควรถือดวงแก้วสามประการดอกมาทอง ให้เฮาคิดถึงของของพระพุทธนอตาเจ้า ไว้เฮานาน ให้อามฮอนให้อามฮอน โอ้ยนอ โอ้ย นอ